เป็นประจำค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับ NineEntertain ของเรานะคะ ก็จะมีศิลปินดารามาเยี่ยมเยียนกันอยู่บ่อยๆนะคะ ล่าสุดค่ะก็มีสาวคริสตี้กิ๊บสันนะคะพี่โตนโซฟาค่ะรวมถึงหนุ่มท็อปพิพัฒน์นะคะเขาก็มาเยี่ยมกับเรานะคะ แล้วก็แต่ละคนนะคะ ก็มีข่าวดีมีผลงานดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ยังคงทำงานเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องค่ะ พิธีกรหนุ่มท็อปพิพัฒน์ล่าสุดก็มาบุก NineEntertain พร้อมกิจกรรมการประกวด Eco Lele Contest พร้อมเผยว่าแม้จะเปิดร้าน Eco Shop ขายของเพื่อสิ่งแวดล้อมมานานเกือบ 3 ปีแล้ว แต่ธุรกิจนี้ก็ยังไม่คืนทุนให้กับเจ้าตัวสักทีค่ะ
บางเดือนก็เท่าทุน บางเดือนก็มีกำไรนิดหน่อย ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะหมดไปกับค่าเช่าค่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับมันท้อเนาะแต่มันก็ไม่ทำให้เราถอยอะครับ ก็ทำเต็มที่จัดกิจกรรมสนุกสนุกขึ้นมา แล้วก็หาวิธีการทางการตลาดใหม่ ๆ เข้ามา ก็คิดว่าต่อไปก็น่าจะขายได้ดีขึ้น
อีกคนที่ตั้งใจกับงานชิ้นใหม่ไม่แพ้กันนะคะ ก็คือนักร้องและโปรดิวเซอร์หนุ่มโตน อดีตสมาชิกวงโซฟาค่ะ ที่กลับมาจับไมค์อีกครั้งกับเพลงฉันคิด หลังเพลงนี้กระแสดีในอินเทอร์เน็ต จนต้องทำออกมาเป็นซิงเกิลใหม่ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ทำแล้วก็โพสต์ไปใน Facebook นะโพสต์ไปใน YouTube ก็ปรากฏว่าโหแบบ สักอาทิตย์2อาทิตย์ก็ขึ้นเป็นแสนเลยก็จะเยอะเยอะทีเดียว ก็เลยแบบ อุ้ย ก็ดีใจอุ้ยยังมีคนอยากฟังอยู่
ส่วนลูกทุ่งฝรั่งรักไทยคริสตี้กิ๊บสันก็ควักกระเป๋าลงทุนทำเพลงใหม่ ถ้าโลกนี้ไม่เหลือผู้ชายสักคนค่ะ โดยยังคงยึดคอนเซปต์เพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิต เนื้อหาประชดประชัน ที่ถ่ายทอดมาจากความคิดของตัวเองค่ะ
พอเราทำเองด้วยเราก็จะมีโอกาสที่จะก่อนที่อาจารย์จะแต่งเพลงให้เราก็คือเราได้มีโอกาสที่จะนั่งคุยกับอาจารย์ด้วยว่าเราอยากให้เพลงเป็นยังไง ความรู้สึกในใจหรือว่าเรื่องราวประสบการณ์ของเราเป็นยังไง เวลาแต่งเพลง พอเราได้เพลงมาเราก็เออใช่
และแม้จะกลับมาลุยทำเพลงอีกครั้งนะคะ แต่งานการกุศลเจ้าตัวก็ไม่เคยขาดค่ะ เพราะล่าสุดก็เพิ่งเปิดมูลนิธิ iCare ประเทศไทย เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆ ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสอีกด้วยละค่ะ